เมื่อกี้นะครับลุงแมวกำลังนั่งตัดต่อวิดีโออยู่นะ แล้วก็มีเหตุให้ต้องเข้าไปใน Facebook นะครับ แล้วก็ไปเจอเพจของคุณแม็กนะครับ ช่อง Console Hub เขารายงานว่า Nintendo Switch 2 นะครับสำหรับเกม Zelda Breath of the Wild เนี่ยจะมีภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วมาแบบเซอร์ไพรส์มาก ๆ นะครับ มาวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะ ก็คือพรุ่งนี้นะครับผม ซึ่ง ตื่นเต้น <laughs> พูดแล้วตื่นเต้นนะสำหรับ คนที่เป็นแฟน zelda เนี่ยแบบลุงแมวเนี่ยถือว่าดีใจมากน้ำตาแทบไหลนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Nintendo จริงๆนะที่แปลเกมนี้นะ คือกลับมาเล่นแน่นอนนะครับผมแล้วเผื่ออาจจะเอา live stream ด้วย หรือว่าอาจจะทำคอนเทนต์อะไรคือมันยิ่งใหญ่มากนะสำหรับหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้มันยิ่งใหญ่ยังไงนะครับสำหรับ ตาลุงคนหนึ่งเนี่ยสำหรับลุงแมวนี่คือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็นี่คือหนึ่งในภาพสะท้อนตัวแทนของ เกมที่ดีเป็นแบบไหนในชีวิตลุงแมวอะ Zelda Breath of the Wild เนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะ มันสุดยอดมาก มันสุดยอดมากๆนะครับ มันมีเนื้อเรื่องที่ลุ่มลึกเต็มไปด้วยรายละเอียดเนอะโลกที่เปิดกว้างให้สำรวจนะครับ มีระบบ ของธรรมชาติในโลกเนอะมี logic มีเพลงเพราะมีเนื้อเรื่อง มีการต่อสู้ที่สนุกนะครับ เล่นได้ไม่รู้จบนะ แล้วก็เกมเดียว เล่นไปได้ตลอดที่สุดนะ แล้วก็ที่สุดถึงขนาดที่เหมือนที่ผู้ชมเห็นนะคือลุงแมวก็ไม่ได้มีความรู้เรื่อง lore ของ zelda lore คือเรื่อง เนื้อเรื่องอะไรมากมายนะในจักรวาล zelda ซึ่งมีมายาวนานมากแล้วนะครับ แต่ว่าลุงแมวชอบเกมนี้มากๆไง ชอบถึงขนาดที่ก็ไปไล่ซื้อ Amiibo มานะครับ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะ คือมันก็จะมีแบบในซีรีส์ณปัจจุบันนะครับ ที่เราสามารถหาเล่นได้นะครับของ zelda ที่เป็น ในที่ลงบน Switch แล้วกันเนอะอันนี้ไม่รวมที่แบบเป็นพวกเกมเก่ามากๆนะครับ แต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็น modern Zelda แล้วกันก็จะมีนี่ไงที่ไล่ไปเนาะก็คือ Breath of the Wild ใช่ปะที่เขาแปลภาษาไทยแล้วนะครับ อันนี้คือสุดยอดท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเล่นภาคอื่นมาก่อนเลยนะ เล่นเกมนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วถ้าถามว่านี่คือเหตุผลของการซื้อ Nintendo Switch หรือเปล่าเคาะไปเลยฟันธงไปเลยนะครับ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ ซื้อ Switch 2 นะครับ จบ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 ไม่ต้องมาคุยกันอีกแล้วว่าเหตุผลของการซื้อ Switch 2 คืออะไร ถ้าผู้ชมอยากจะเล่นสุดยอดแห่งเกมนี่คือหนึ่งในนั้นนะครับ ขอเคาะแบบเซลล์โฆษณาขายมันดีมันดีคือมันเป็นของดีที่อยากให้ทุกคนได้เล่นอ่ะจากใจของแฟนคือปกติเนี่ยลุงแมวไม่ค่อยออกตัวว่าลุงแมวเป็นแฟนแบบสุดขีดของอะไรมาก เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้สึกเราเป็นแฟน แต่สิ่งนี้นี่คือสิ่งที่ใช่นะแล้วไม่รู้ว่าในต่อไปจะเป็นอะไรอีกนะครับ แต่ถ้าเล่นอันนี้จบนะแล้วอยากเล่นอีกนะก็แน่นอนว่ามันก็ต้องต่อด้วย Tears of the Kingdom ใช่ไหมอันนี้คือ Breath of the Wild นะอันนี้คือ Tears of the Kingdom นะครับ เล่นต่อกันได้นะผมก็จะแพ็คต่อกันแบบนี้นะ แล้วในจักรวาลนี้เองนะครับ ก็จะมี Age of Calamity ก็คือเป็นแนวมุโซภาคเก่านะครับ นี่ก็สามารถเอาเล่นได้นะครับ ต่อกันมันจะอยู่ในจักรวาลของซีรีส์ของ Zelda 2 อันเนี่ยนะ มีซ้อนเข้ามาเนะแล้วก็ ล่าสุดนะครับก็คือตัว Hyrule Warriors Age of Imprisonment นะ อันนี้คือช่ำๆ4อันใน Zelda นะ แล้วยังไม่เท่านั้นนะ จริงๆเนี่ยยังมีอันหนึ่งที่ท่านผู้ชมสามารถหาซื้อเล่นได้นะครับ แต่พูดที่คุณมาพูดมานี่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ ยกเว้นตัว Breath of the Wild นะ ก็คือตัวZelda Skyward Sword นะครับ เป็น HD จริงๆ อันนี้ลงเครื่องอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าเอามาลงบนตัว Nintendo Switch แล้วด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Zelda ตัวนี้นะครับ นี่ Zelda Echoes of Wisdom นะ ก็เป็นให้รับบทเป็นเจ้าหญิง Zelda สนุกเหมือนกันเป็นสไตล์ craft ที่เบาๆกว่าของ Breath of the Wild แต่ก็สนุกนะครับ เห็นไหมแค่ซีรีส์ของ Zelda เนี่ยก็มีให้ ดูกันให้กดกันมากมายแล้วนะครับ มันคุ้มมากมันดีมาก ลุงมาไปเปิดดูนะ ในตัว Official ของ Nintendo เนี่ย ก็เขาก็บอกว่า ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจแต่ว่า มันบอกว่ารับเฉพาะ Switch 2 ที่เป็นภาษาไทยนะครับลุงมาไม่แน่ใจว่าตัว Switch 1 เองเนี่ยจะสามารถเล่นภาษาไทยได้ไหมยังไงนะ อันนี้ก็ต้องรอพรุ่งนี้ออกอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าในตัว Official 2 เนี่ยเขาเอ้ยในตัว Official เนี่ยเขาขึ้นมาเฉพาะตัว Nintendo Switch 2 เท่านั้นนะ โอ้ คุณขา คุณขา ไม่มีอะไรอ่ะ มีแค่นี้คือแซงคิวมาแล้วก็จะไม่ตัดเลยอยากให้เห็น โอ้ นี่คือวันแห่งประวัติศาสตร์ วันแห่งชัยชนะ วันแห่งอะไรก็ตามนะครับ ในช่วงเวลานี้ของเหล่าเกมเมอร์ผู้รัก Zelda ขอบคุณ Nintendo มากที่ทำแบบนี้ และขอทำดีต่อไป แบบนี้เราขอสรรเสริญคุณเรา enjoy มาก เราอินมาก ขอบคุณมากๆท่านผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งนี้ บอกกันมาได้ บอกกันมาได้